มาดูสับปะรดสีค่ำๆนะคะ มันจะมี ตะไคร่น้ำค่ำแล้วแหละ มีเพื่อนถามมาว่าถ้ามีตะไคร่น้ำ เอ่อเนี่ยเป็นเขียวๆนะ อยู่ในช่อเนี่ยทำยังไงเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าสับปะรดสีเรามาเยอะเราก็ คว่ำน้ำทิ้งเนาะ มันจะแบบ ในน้ำเนี่ยมันจะมีอาหารสาหร่ายนะเขาเรียกสาหร่ายเส้นสาหร่ายเขียว นะคะ ถ้ามีมาเยอะเราก็คว่ำทิ้ง คว่ำทิ้ง คว่ำทิ้ง นะคะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้มันก็จะทำให้เกิด คราบฝ้าขาวๆนะคะ เนี่ยถ้ามีไม่เยอะนะ อันนี้ก็ไม่มีเพราะว่า เนี่ย มันก็คว่ำไม่ไหวหรอกทุกวันนะนะ เพราะว่าไม้มันก็เยอะแล้วคว่ำไม่ไหว แต่เขาจะมี ยา ยาสารเคมีนั่นแหละพูดง่ายๆบางตัวที่ร้านค้า ก็ไปถามเขาบอกว่ามียากำจัดสาหร่ายเขียวไหมเนาะเขาก็จะมีมาให้เรามาผสมน้ำฉีดนั่นแหละสำหรับสวนที่เขามีเยอะๆเขาก็จะใช้แบบนั้นนะคะแต่ที่สวนนี้ไม่เคยใช้นะคะก็จะใช้วิธีแบบ เวลาเรา รดน้ำแล้วก็จะเอา ฝักสายยางสายฉีดยางรดน้ำจี้ลงไปนะบางทีมันไม่เยอะแล้วก็อย่างเงี้ยแหละคว่ำทิ้ง เดี๋ยวมันก็หายนะคะเดี๋ยวมันก็หายมันมันจะเป็นช่วงระยะนี้หน้าฝน หน้าฝนนี้จะเป็นเยอะนะคะ เขาก็จะประมาณนี้จะเป็นคราบขาวๆถ้าเราปล่อยทิ้งไว้แต่มันก็ไม่ได้เป็นอันตรายกับไม้ของเรานะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราปล่อยไว้ในช่อเนี่ย ไอ้พวกสาหร่ายเขียวมันก็จะไปบดบังแสงนะคะไปบดบังแสงให้ให้การทำงานของเม็ดสีคลอโรฟิลล์อะไรในใบของสับปะรดสีเนี่ย เอ่อมันทำงานไม่ปกติมันก็จะทำให้ใบด่างเนี่ยนะคะ สีเขาจะไม่เสมอเห็นไหมมันจะด่างๆขาวๆนะ ด่างๆเป็นสีด่างๆสีเขาไม่เสมอเพราะว่า เอ่อมันจะมีตะไคร่น้ำอยู่ในน้ำเนี่ย เออมันก็จะแสงมันจะลงไม่ถึงเนาะกับบางทีเวลาใบเขาโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะ มีคราบติดขึ้นมาด้วย เนี่ยพอมาเจอความร้อน เนี่ยคราบมาเจอความร้อนก็จะมีสิทธิ์ทำให้ไหม้ด้วยนี่เห็นไหม เนี่ยปลายใบนะ แต่เราก็ไม่ได้เอาออกนี่เห็นไหมเขียวๆนะคะ เนี่ยตะไคร่น้ำเขียวๆเนี่ยถ้ามันเยอะเราก็ใช้ยาฉีดถ้าน้อยเราก็คว่ำทิ้ง แต่ถ้าเราไม่ถนัดคว่ำมันต้นมันใหญ่นะคะ ถ้าต้นเขาใหญ่เราก็จะใช้ เนี่ยใช้วิธีนี้นะ ต้นเขาใหญ่เรายกไม่ไหวหรอก มันจะดันออกมาน้ำก็จะใสเห็นไหมคะ เขียว มันก็จะน้ำใหม่เข้าไปแทนที่สาหร่ายมันก็จะออกมา แต่ถ้าเราไม่เอาออกดีๆมันก็จะเป็นมันจะเป็นคราบนะ นะคะ เออ มันจะเป็นคราบในซอกใบออกแล้ว นะคะใสแล้ว เนาะ ประมาณนี้นะคะ อืม น้ำใส มันต้นใหญ่เราก็ ยกไม่ไหวหรอกนะคะ มันก็จะไม่เป็นทุกต้นนะ วิธีการ ถ้าเราถนัดคว่ำ เอาใช้มือคว่ำก็ได้นะคะ ประมาณนี้ เศษใบไม้ใบมงใบไม้ที่หล่นลงไปก็ออกมาด้วย ถือว่าทำความสะอาดไปในตัว นะ ประมาณนี้ ช่วงหน้าฝนก็จะไม่ค่อยได้รดนะคะเพราะว่าฝนตกทุกวันเกือบทุกวันเลย เนี่ยก็ทำให้ดูประมาณนี้แต่ถ้ามันเยอะเรา ในสวนมันเยอะต้นไม้มันเยอะเราทำไม่ไหวหรอก นะคะก็จะใช้ถ้าสวนใหญ่เขาจะใช้วิธีใช้ยาฉีดอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะแต่ที่สวนไม่ได้ฉีดก็ ก็จะดูดูไปอย่างนี้แหละก็ ปล่อยเขาไปบ้าง <laughs> เนี่ยก็จะมีบ้างนะคะ สวยดีเนาะ บีชปาร์ตี้ ค่ำแล้วนะคะ ค่ำแล้วแต่ทุ่มหนึ่งแล้วยังยังค่อนข้างจะมีแสงสว่างอยู่เนาะ นะคะประมาณนี้ก็ไม้ยังมีแบ่งเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าไม่ได้มาไม่ได้มาปล่อยไม้ราคาก็ ราคาราคาส่งราคาหน้าสวนก็ ห้าสิบแปดสิบร้อยร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบไม้จะอยู่ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าไม้เป็นไม้คอลเลกชันราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนึงตามไซส์ตามขนาด ตามอายุนะคะไม้ จะไม่เท่ากันเนาะ อันนี้น็อกเอาไม้ไซส์ใหญ่พวกนี้ไม้ไปจัดสวนทำเป็นไม้ประธานได้เพราะว่าเขาฟอร์มใหญ่สีสวยมาก อันนี้น็อกเอาท์ ตรงนู้นก็จะมีเยอะนะคะ สวยๆสีหน้า สีหน้า หน้าฝนเขาจะยังไม่เท่าไหร่แต่หน้าหนาวนี่จะสวยมาก นะคะเพราะว่าใน ในน้ำฝนเขาจะมีสารอาหารเนาะปริมาณน้ำฝนเขาก็เยอะสีเขาก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่แต่ก็สีก็เริ่มมาสวยก็จะสวยยาวไปถึงฤดูหนาวนะคะถึงฤดูหนาวจนกระทั่งแล้งนั่นแหละเนาะนี่นี่นี่คาบ เนี่ยแล้วก็ จะใช้วิธีรูปแบบนี้นะคะ แต่ แต่ค่อยๆทำแบบใจเย็นๆแล้วก็เห็นเราเจอแล้วก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะคะ ไม้จะเบียดกันมากเพราะว่ามันไม่มีที่วางพื้นที่เราจำกัดแต่ว่าไม้เรามันเยอะนะคะไม้เยอะมากๆทำมาก็หลายปีแล้วไม่มีพื้นที่นะ ไม่มีพื้นที่แล้วก็เราก็ขยันขยันทำเหลือเกินขยันแบบทำจำนวนหน่อนะชอบไง เออทำจำนวนหน่อออกมาเยอะๆชอบ ก็ทำมาเยอะเลย เอออันไหนที่เรามีจำนวนน้อยมันก็ เราก็ทำออกมาเยอะเป็น สิบยี่สิบ นะคะอันนี้หัวปีอันนี้ก็สวยสองร้อยห้าสิบบาท ไม้ไซส์ใหญ่แล้วนะคะสองร้อยห้าสิบ ค่าส่งเหมาๆก็ หกสิบบาทนะคะกี่ต้นก็ได้ประมาณนี้แหละอันนี้ก็พามาดูว่า ถ้าเกิดมีคราบขาว ในใบจะทำยังไงเนาะก็หายไปนานไม่ได้แวะมาทักทายก็ขอโอกาสทักทายนิดนึงนะคะค่ำๆด้วยงานก็เยอะนะคะงานในสวน เนาะทั้งบอนสีสับปะรดสี ก็ทำง่วนๆอยู่นะคะ อย่างนี้แหละทั้งวันไม่ได้ไปไหนเลยแต่ก็มีความสุขนะคะทำต้นไม้ ทำในสิ่งที่เราชอบ อ่า เนี่ย มีทั้งไม้มงคล มีทั้งสับปะรดสีพวกอโกนิมากระบองเพชรอะไรอย่างเงี้ย นะคะบอนสีนะคะ ประมาณนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นโรงบอนสีเดี๋ยวพาไปดูแป๊บหนึ่งนะคะ สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันก็จะประมาณนี้ อันนี้เพิ่งรดน้ำฉีดน้ำล้างใบเขานะคะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าดินเขาจะแห้งไปหน่อย เปิดสปริงเกอร์ ตรงนี้จะเป็นที่เปิดสปริงเกอร์นะ แต่ว่าก็เปิดช่วงกลางวันที่โรงเรือนโรงอบโรงโรงอบบอนนี่มันร้อน แล้วก็จะเปิดเฉพาะช่วงกลางวันจะเป็นละอองหมอกนะคะ ก็จะเปิดให้อุณหภูมิเขาเย็นลงหน่อย ถ้าเกิดเขาร้อน แต่ช่วงนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ ก็จะไม่เปิดนะ แต่เปิดให้ดูว่าระบบมันเป็นยังไง ก็จะปล่อยหมอกลงมาให้มีให้มีไอ้น้ำเกาะที่ใบเขา ถ้าปล่อยไว้นานๆน้ำก็จะขึ้นเต็มเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ำละสีก็จะประมาณนี้นะคะบอนสีเขาเขายุบยุบไปช่วงหนึ่งหน้าหน้าหนาวอะค่ะ ยุบไปช่วงหนึ่งทีนี้ก็เราก็เปลี่ยนดินบ้าง บางต้นก็ไม่ได้เปลี่ยน บางกระถางเราก็เปลี่ยนนะ อันไหนมันดินเสียนู่นก็ไม่ได้เปลี่ยนใบหายหมดเลย แต่ว่าบางทีก็เปลี่ยนช้า หัวก็เน่าบางทีนะคะ เปลี่ยนไม่ทันไม้มันเยอะ เปลี่ยนไม่ทันก็หัวเน่าไป บางต้นถ้าเกิดว่ามีจำนวนมากเราก็ไปลงดิน ไปฝังไว้ตามดินที่มีความชื้นๆใต้ต้นไม้แสงลำไรนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับบอนสี ฉีดทำความสะอาดโรงเรือนนะคะกว้างหกเมตรยาวสิบไม่แน่ใจประมาณนี้นะคะ ก็บรรจุใส่ได้เยอะนะคะ เยอะแล้วก็สามารถเดินชมได้เราไม่ต้องไปเปิดในตู้บอนเล็กๆก้มๆเงยบางทีเราก็ก็ก้มๆเงยหน้ามืดเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นตู้บอนเล็กๆนะคะ เปิดไว้เผื่อฝนฝนตกจะได้มีน้ำฝนเข้าเนาะ ประมาณนี้ค่ะเนี่ยในตู้เล็กก็จะมีเหมือนกันเยอะแยะเลยค่ำแล้วสีอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้ เยอะเยอะอันนี้ก็ตู้เล็กขาดหมดแล้ว ทั้งแมวทั้งไก่นะ มาจิกมาข่วนนะอยู่ข้างนอกนะ มาข่วนขาดหมดเลย ระวังยากเหมือนกัน อืม ทั้งไก่ทั้งแมวมันขึ้นมาปีนแล้วก็ข่วนขาดนะคะ อายุการใช้งานมันก็ไม่นานถ้าเป็นพลาสติก ความหนา หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมครอน แต่ถ้าเป็นโรงเรือนนี่ความหนามัน สองร้อย ไมครอน จะมีความหนาอายุการใช้งานก็ประมาณ ห้า ปีนะคะ นี่ก็ผ่านไปประมาณ สาม ปีละโรงเรือนนี้นะคะ ประมาณ สาม ปี อันนี้ก็จะเปิดไว้เผื่อฝนตกเนาะ ประมาณนี้มันแห้งๆ ไม่ได้เติมน้ำ ปล่อยให้ฝนมันเข้า โอเคนะคะ อย่างตู้บอนนี้ก็มีประมาณแปด แปดตู้ แปดตู้นะคะ แต่ก็ใส่ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ใส่ได้เยอะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นไม้มงคลต่างๆ พวกไม้ด่างไม้อะไรประมาณนี้ ก็ยังเก็บไว้อยู่ยังชอบยังขยายไปเรื่อยๆนะคะ นี่ผีเสื้อ ผีเสื้อราตรีค่ำแล้วใบเขาหลุบๆนะ ผีเสื้อราตรี ใบเขาจะ ใบเขาจะตกละ เพราะว่าค่ำแล้วนะ ผีเสื้อราตรี ก็ทำชอบทำไปเยอะแยะไปหมดเลย เต็ม ก็ยังทำ ขายได้มั่งไม่ขายได้มั่งก็ทำไว้ เพราะชอบนะ เต็มเลย โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ค่ำแล้วต้องไปปิดร้านแล้วนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย พรุ่งนี้ก็ฝากนิดนึง พรุ่งนี้ไม้ไฮบริดนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้ ห้าสิบแปดสิบ หรือจะมีไซส์เล็กนะคะ พวกไซส์เล็ก ไซส์เล็กๆก็ต้นละยี่สิบบาทค่ะ นี่ต้นละยี่สิบ สามต้นร้อย สีก็เริ่มออก สีก็เริ่มมานะคะ ไม้ไฮบริดหน้าตามันจะไม่ซ้ำกันนะ หน้าตาจะ อ่า มันเพาะจากเมล็ดนะคะ ไม้ไฮบริด สีเขาก็จะออกมา อ่า ไม่ซ้ำกัน แต่อาจจะคล้ายกันบ้าง พวกนี้ไม้เมล็ดทั้งนั้น ห้าสิบแปดสิบ แล้วแต่หน้า แล้วแต่หน้าไม้นะคะ ความสวยงาม เนาะ แล้วแต่ลวดลาย โทนสี จะเป็นลายหรือเป็นเหลืองส้มแดง เป็นเม็ด เป็นเส้น มีหมดเนาะ ประมาณนี้ ห้าสิบบาทเนาะ ห้าสิบแปดสิบ แล้วแต่อายุมันด้วยนะ เพราะว่าไม้มันทำมาเรื่อยๆ ทำ ทำทุกปี เพาะทุกปีนะคะ จากเล็กๆนะ จากที่เราเพาะ ก็ขยับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนกระถางไปเรื่อยๆนะ เนี่ย สีก็เริ่มออก เปลี่ยนกระถาง อัด อัดปุ๋ย เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะคะ โอเค ไปละนะคะ ถ้าสนใจไงก็ทักมาในช่องแสดงความคิดเห็นใต้ ใต้ข้อความนั่นนะนะคะ ทักมาได้หรือจะติดต่อเพิ่มเพื่อนทางไลน์มาก็ได้นะคะ จากเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้จะได้เพิ่มเพื่อนแล้วก็จะได้เห็น จะได้เห็นไม้นะคะ จะได้ทักเป็นเพื่อนกันจะได้เห็นไม้นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ